สวัสดีค่ะ อาจารย์ Auemphon M. หมวดเมืองนะคะ อาจารย์ประจำสำนักวิชาแพทยศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นปฏิบัติการนะคะในหัวข้อของวิชาหลักจุลชีววิทยาค่ะ โดยที่ปฏิบัติการในวันนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับ การทดลองที่เกี่ยวกับแบคทีเรีย แล้วก็ราวิทยาค่ะสำหรับปฏิบัติการแรกนะคะ ก็เป็นปฏิบัติการเกี่ยวกับ aseptic technique นะคะ หรือว่าเทคนิคปราศจากเชื้อนะคะ ที่ใช้ในห้องปฏิบัติการจุลชีววิทยาทั่วไปนะคะ เพื่อให้เราปลอดภัยจากการทำปฏิบัติการค่ะ ก่อนอื่นจะขอแนะนำอุปกรณ์นะคะ โดยพื้นฐานในการทำปราศจากเชื้อนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือ 70% แอลกอฮอล์ค่ะ เพื่อใช้ในการ cleaning surface นะคะ หรือบริเวณทำปฏิบัติงานทั้งหมดนะคะ ตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ ใช้สำหรับจุดนะคะ เพื่อลนอุปกรณ์ลนไฟต่างๆนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะคะในการถ่ายเชื้อนะคะ ก็จะมี 2 ชนิดด้วยกันสำหรับชนิดแรกนะคะ ที่มีลักษณะของปลายแหลมนะคะ ปลายแหลมแบบนี้นะคะ เรียกว่า needle นะคะ หรือว่าเข็มถ่ายเชื้อ นะคะ อีกชนิดหนึ่งนะคะ ส่วนปลายจะมีลักษณะคล้ายๆ วงกลมนะคะ อันนี้เราเรียกว่าลูปนะคะ ใช้สำหรับการจุ่มอาหารเลี้ยงเชื้อชนิดเหลว เพื่อถ่ายลงในอาหารชนิดเหลว หรือว่าอาหารแข็งค่ะ สำหรับชนิดของอาหารนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยเราจะเห็นลักษณะของแบคทีเรียเพาะเลี้ยงอยู่บนอาหารที่เป็นจานอาหารแบบนี้ อันนี้เราจะเรียกว่าจานอาหารแข็งนะคะ หรือว่าอาหารแบบวุ้น ซึ่งแบคทีเรียนะคะจะเจริญอยู่บนผิวหน้าของอาหารค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีอาหารอีกหลาย ๆ ชนิดเนาะ ถ้าเป็นอาหารอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นอาหารเหลวนะคะ ใช้ในการ transfer แบคทีเรียจากตัวอย่างต่างๆนะคะ หรือเป็นอาหาร semi-solid นะคะ คือมีเปอร์เซ็นต์ของ agar นะคะ หรือว่ามีความเป็นกึ่งแข็งกึ่งเหลวนะคะ ใช้ในการ stab เชื้อหรือการแทงเชื้อลงไปเพื่อดูการเคลื่อนที่นะคะ ต่อมาเป็นลักษณะของ slant นะคะ หรือว่าผิวหน้าของ agar ที่อยู่ในรูปแบบของหลอดทดลองนะคะ แล้วก็เทให้มีผิวหน้าที่ เฉียงนะคะ เพื่อให้มีพื้นที่ในการถ่ายเชื้อค่ะ ต่อไปจะเป็นการสาธิตการถ่ายเชื้อนะคะ โดยวิธี aseptic technique หรือเทคนิคปราศจากเชื้อนะคะ เริ่มแรกก็ต้อง cleaning surface นะคะ โดยการทำความสะอาดพื้นผิวบริเวณที่เราจะทำปฏิบัติการนะคะ โดย 70% แอลกอฮอล์ค่ะ และจุดตะเกียงนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการลนไฟ สำหรับอุปกรณ์ถ่ายเชื้อที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็จะใช้ทั้ง2ชนิดนะคะ ก็คือ needle และ loop ก่อนจะ นำมาใช้นะคะ ก็ต้องลนไฟให้ร้อนแดง เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อนะคะ จากนั้นนำมาพักให้เย็นสักครู่ค่ะ เชื้อที่เราจะนำมาทดสอบในวันนี้นะคะ คือเชื้อ Escherichia coli นะคะ วันนี้นะคะการถ่ายเชื้อเนี่ยจะทำด้วย 2 รูปแบบด้วยกัน ก็คือการใช้ needle นะคะ ก็คือการใช้ needle เนี่ยจะถ่ายเชื้อจากของเหลวไปยังอาหารที่เป็น semi solid นะคะ และการใช้ loop ก็คือการ streak ลงไปบนผิวหน้าอาหารชนิดแข็งค่ะ จะขอด้วยวิธีการ stab เชื้อนะคะ หรือว่าการแทงเชื้อลงไปก่อน วิธีการเปิดฝาขวดนะคะ ฝาหลอดทดลองโดยวิธี aseptic technique นะคะ คือจะไม่สัมผัสโดยตรงนะคะกับบริเวณปากหลอดนะคะ เมื่อเปิดฝาให้นำปากหลอดผ่านเปลวไฟค่ะ Aseptic technique ทุกครั้งนะคะ คือการทำปราศจากเชื้อควรคำนึงอยู่ตลอดนะคะ ในเรื่องของการ contaminate หรือการปนเปื้อนนะคะ เช่นเดียวกันกับการเปิดหลอดอาหารทดลองค่ะ การ stab เชื้อคือการแทงเชื้อลงไปโดยตรงนะคะ แต่จะไม่แทงถึงก้นหลอดนะคะทำให้เชื้อที่เราติดอยู่กับปลาย needle เนี่ยนะคะ จะเจริญอยู่บนลักษณะของอาหารที่เราแทงลงไปนะคะ หากเชื้อมีการเคลื่อนที่เนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปหรือนำไปบ่มแล้วเนี่ยจะเห็นลักษณะการเจริญของเชื้อเนี่ยออกมาจากรอยที่แทงค่ะ เมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องนำไปลนไฟเพื่อฆ่าเชื้อค่ะ สำหรับวัสดุหรืออุปกรณ์ต่อมาที่จะใช้นะคะ คือลูป เราจะนำการถ่ายเชื้ออีโคไลนะคะ จากอาหารเหลวลงสู่อาหารเหลว ลักษณะของเชื้อนะคะ จะติดปลายลูปขึ้นมานะคะ อันนี้จะต้องระวังในเรื่องของการหกนะคะ แล้วก็จุ่มลงในอาหาร ลักษณะของอาหารเหลวแบบนี้นะคะ เมื่อเรานำไปบ่มแล้วเนี่ยตอนนี้เชื้อจะได้รับการถ่ายอยู่ไปอยู่ในหลอดอาหารแล้วนะคะ เพราะเมื่อนำไปบ่มเนี่ยก็จะเห็นเชื้อเจริญอยู่ บนอาหารนะคะ หลังจาก 24 ชั่วโมง ต่อไปเราจะใช้ลูปนะคะ ที่ทำปราศจากเชื้อเช่นเดียวกันนะคะ ถ่ายเชื้อจากอาหารเหลวนะคะ ลงบนผิวหน้าอาหารสแลนนะคะ โดยวิธีการสตีกหรือการเขี่ยเชื้อค่ะ จะต้องคำนึงถึงตลอดเวลานะคะก็คือ aseptic technique นะคะหรือเทคนิคการปราศจากเชื้อ บนผิวหน้าอาหารสแลนนะคะจะมีบริเวณที่ราบเรียบนะคะทำให้เราสามารถจะเกลี่ยลงไปบนผิวหน้าอาหารได้มากกว่าอาหารเหลวค่ะ ลักษณะอาหารของแบบนี้นะคะเมื่อนำไปบ่มแล้วนะคะเชื้อจะเจริญอยู่บนผิวหน้าอาหารเท่านั้นนะคะจะเห็นเป็นลักษณะของโคโลนีนะคะหรือว่าลักษณะของแบคทีเรียเจริญขึ้นอยู่บนอากาศที่เป็นบริเวณที่เทราดไว้ค่ะ เทคนิคต่อไปนะคะก็คือการขีดเชื้อนะคะหรือว่าการ streak plate ลักษณะของจานอาหารที่ได้เนี่ยจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเราจะทำบนจานอาหารเลี้ยงเชื้ออากานะคะหรืออาหารวุ้นแข็งนะคะที่อยู่ในลักษณะของ plate หรือว่าจานอาหารแบบนี้นะคะสำหรับวิธีการเนี่ยเริ่มแรกนะคะนักศึกษาก็ต้อง label นะคะว่าวันนี้นะคะเราจะทำการเขี่ยเชื้อตัวไหนลงมาวันนี้อาจารย์จะทำเชื้ออีโคไลนะคะลงวันที่ นะคะวันที่เท่าไหร่ ผู้ปฏิบัติการคือใครนะคะ ให้เรียบร้อย สิ่งสำคัญคือเราจะต้อง label ในส่วนของก้นจานนะคะที่มีอาหารอยู่ไม่ใช่ฝาจานนะคะเพราะถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้น ฝาหรือว่าอาหารเนี่ยตกแยกออกจากกันนะคะก็สามารถที่จะ ทราบได้ว่าเชื้อที่เจริญอยู่บนอาหารเนี่ยคือเชื้ออะไรนะคะและผู้ปฏิบัติการเป็นใครเพื่อจะได้แจ้งให้ทราบได้ สำหรับวัสดุหรือว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะก็คืออาหารที่มีเชื้อเจริญอยู่หรืออาหารเหลวนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจะสาธิตการถ่ายเชื้อจาก จานอาหารที่มีเชื้อเจริญอยู่ลงมาในจานอาหารชนิดใหม่ค่ะ โดยการใช้ลูปนะคะลูปอันนี้เนี่ยก่อนใช้ก็ได้ทำการลนไฟให้ร้อนแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะใช้ปลายลูปเนี่ย pick up นะคะหรือว่าเขี่ย1โคโลนีขึ้นมานะคะจากจานอาหารวุ้นเดิม สำหรับการ streak เชื้อนะคะจะมีด้วยกัน4 pattern นะคะก็คือการขีดเป็น4แนวนะคะในแนวแรกเนี่ยจะเป็นแนวที่มีบริเวณเชื้อเนี่ยมากที่สุดนะคะเราจะขีดลงไป4เส้น นะคะ1 2 3 4ด้านใดด้านหนึ่งของจานอาหารนะคะ ก่อนจะทำการขีดแนวต่อไปก็ต้องลนไฟให้ร้อนแดงนะคะเพื่อทำการฆ่าเชื้อ เป็นการลดปริมาณเชื้อลงนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นสักครู่นะคะแล้วนำมาขีดในแนวที่2แนวแรกเนี่ยจะแทนว่าเป็นแนว A นะคะแนวที่2จะเป็นแนว B ก็จะขีดต่อจากแนว A นะคะในส่วนของปลายนะคะเพื่อเป็นการลดปริมาณเชื้อลงจากแนว A ก็จะได้แนว B ต่อมาก็จะขีดแนว C นะคะ ซึ่งขีดต่อจากปลายส่วนของแนว B ตอนนี้เราได้ A B C นะคะ แนวสุดท้ายคือแนว D นะคะ ข้อที่นักศึกษาควรระวังก็คือห้ามให้แนว D นะคะ ไปชนกับ แนวของขีด A ที่วางไว้นะคะ A และ D จะต้องไม่ชนกันนะคะ เนื่องจากแนว A เป็นบริเวณที่มีเชื้อมากที่สุดนะคะ ส่วน D เป็นเชื้อที่มีปริมาณน้อยที่สุด วัตถุประสงค์ของการขีดเชื้อในลักษณะนี้คือเป็นการลดปริมาณเชื้อแบคทีเรียลงนะคะ เพื่อให้มีลักษณะเป็นโคโลนีเดี่ยวๆ เพราะฉะนั้นในส่วนของ pattern สุดท้ายหรือว่าแนว D นะคะ จะต้องมีปริมาณเชื้อน้อยที่สุดจนเห็นเป็นลักษณะของเชื้อโคโลนีเดี่ยวๆค่ะ